สนับสนุนโดย Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ แอล อี ดี Street Light ศูนย์สอง หกหนึ่งห้า ศูนย์ศูนย์แปดแปด ศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแปด เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายปัญญางามเลิศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติ และการออกหน่วยบริการทางสังคมของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อาคารสำนึกรักบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นางสาวภาวินี เดชทวิสุทธิ์ ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ในบรมราชจักรีสองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในขณะที่ยังทรงพระเยาว์ จึงถือได้ว่าเป็นสิริมงคลที่เยาวชนควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นเกล้าของทั้งสองพระองค์ และต่อมาคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติภายใต้คำขวัญ ร่วมแรงแข่งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ และประกอบกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้สนับสนุนการจัดกิจกรรมออกหน่วยบริการทางสังคม เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ภารกิจของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่ และให้บริการประชาชนที่มาร่วมงานด้วย และเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูในการทำความดี เพื่อให้เกิดกลไกเด็กและเยาวชน บุคคล เครือข่าย องค์กรในระดับชุมชน สังคมได้รับการยกย่องเชิดชู และได้รับการส่งเสริมศักยภาพ ตลอดจนเด็กและเยาวชน บุคคล เครือข่าย องค์กรที่ทำความดีมีกำลังใจ และประพฤติตนให้เป็นต้นแบบในการทำความดี ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เก้า ประการได้แก่ หนึ่ง มีคุณธรรมและจริยธรรม สอง มีระเบียบวินัย สาม มีจิตสำนึก สี่ รักการเรียนรู้ ห้า มีความรัก ผูกพัน เอื้ออาทรห่วงใยกับบุคคลในครอบครัว หก รักความเป็นไทยและวัฒนธรรมไทย เจ็ด มีสุขภาพและสุขภาพจิตที่ดี แปด มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย เก้า ไม่มั่วสุมอบายมุข โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่เด็กและเยาวชน และเพื่อกระตุ้นให้หน่วยงานและองค์กรเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างความสุข สามัคคี และความสัมพันธภาพอันดีระหว่างภาครัฐเอกชนและภาคประชาชน ณรงค์ฤทธิ์ทศพรถ่ายภาพ เชษฐาแก้วกัลยา สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน